สวัสดีครับ ภาษาอีสานมื้อนี้นะครับ ขอเสนอคำว่าเป็นตาซังนะครับคำว่าเป็นตาซังมีสองคำร่วมกันนะครับคำว่าเป็นตาบวกคำว่าซังนะครับ เป็นตาแปลว่าน่านะครับ ซังแปลว่าเกลียด แต่สองคำรวมกันเป็นตาซังแปลว่า น่ารัก น่าเอ็นดู น่ารัก น่าชัง ประมาณนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับคำว่าเป็นตานะครับ เป็นตาฮักก็แปลว่าน่ารัก เป็นตาแซบก็คือน่าอร่อย เป็นตากินก็คือน่ากินนะครับ แต่คำว่าเป็นตาซังรวมกันก็คือ น่ารักน่าชังนะครับ คือยกตัวอย่าง ลูกเพิ่นออกมา เด็กน้อยคนนี้เป็นตาซังคักกับคำว่าเป็นตาซังก็คือเด็กคนนี้น่ารักน่าชังมากๆสำหรับคำว่าเป็นตาซังนะครับ ก็คือความหมายประมาณนี้